เป็นครีเอเตอร์ทุกอย่างต้องอยู่ในแลหน้าผอมเนาะ <laughs> กินเป็นตาผอมมาพี่น้องเบิ่งแหน่ กินซ้ำนี่เพราะว่าพี่น้อง เพราะว่าน้ำหนักรู้สึกว่าจะเลยเถิดแล้ว น้ำหนักกำลังจะเลยเถิดแล้วจ้า นี่ไงมาแล้ว นี่ไงมาแล้วต้มนี่ง่ายๆฝนตกขอกินต้มเลือดหมูแล้วกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ใครจะกินต้มเลือดหมูด้วยจ้า น้องทันก็จะใส่ พริกด้วย น้องทันก็จะใส่ พริกด้วย เป็นครีเอเตอร์ทุกอย่างต้องอยู่ใน เขาเหมือนดูนะก็เหมือนต้มจืดนะคะ แต่ว่าเขาเรียกต้มเลือดหมู ร้าน ถ้ามา ใส่น้ำตาล เป็นคนชอบกินออกหวานออกเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ นี่ง่ายๆฝนตกขอกินต้มเลือดหมูแล้วกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ใครจะกินต้มเลือดหมูด้วยจ้า ตอนนี้จะเข้างานแล้วข้าวถ้วยแค่นี้พอดูกินต้มเลือดหมูจ้าต้มเลือดหมู แม่ค้าให้จ้าแม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนสวยกำลังทำให้นะคะก่อนนะคะ อร่อย เลือดหมูพี่น้องต้องไป น้องทันก็จะทำการปรุงก่อนนะคะปรุงเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆดูเนาะ ทำการทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมด ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดพี่น้องเนาะทุกอย่างเขาเช็ดอย่างอย่างเขาก็กินเขาก็ทาย น้องทันก็จะใส่ พริกด้วย ก่อนนะคะ อร่อย แลหน้าผอมเนาะ <laughs> กินเป็นตาผอมมาพี่น้องเบิ่งแหน่ กินซ้ำนี่เพราะว่าพี่น้อง เพราะว่าน้ำหนักน้องทันก็จะใส่ พริกด้วย รอสักครู่นะคะเพื่อนๆก็จะได้กิน หมูง่ายๆฝนก็จะตก เราก็มากินง่ายๆก่อนรู้สึกว่าจะเลยเถิดแล้ว น้ำหนักกำลังจะเลยเถิดแล้วจ้า นี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้วต้ม กินข้าวเช้าด้วยกันจ้าเพื่อนๆแล้วตอนเย็นน้องพันธุ์จะได้เข้าไปหาได้จ้าเพราะว่า8 โมงเราต้องเข้างานแล้ว ซะก่อนนะคะ อร่อย ดูก่อนนะ ต่างนิดนึงพี่น้อง น้องพันก็จะใส่ พริกด้วย เผ็ดอีกนิดนึง เช้าๆนี่จริงๆแล้วไม่อยากกินเผ็ดหรอก เอา ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมด ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดพี่น้องเนาะทุกอย่างเขาเช็ดอย่างอย่างเขาก็กินเขาก็ทาย เลือดหมูพี่น้องต้องไป น้องทันก็จะทำการปรุงก่อนนะคะปรุงเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆดูเนาะ ทำการ ตอนนี้จะเข้างานแล้วข้าวถ้วยแค่นี้พอโอ้ยกินอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวขอชิมให้พี่น้อง ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมด ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดพี่น้องเนาะทุกอย่างเขาเช็ดอย่างอย่างเขาก็กินเขาก็ทาย ใส่น้ำตาล เป็นคนชอบกินออกหวานออกเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะเนาะ กินข้าวเช้าด้วยกันจ้าเพื่อนๆแล้วตอนเย็นน้องพันธุ์จะได้เข้าไปหาได้จ้าเพราะว่า8 โมงเราต้องเข้างานแล้ว ก่อนละกันนั่งคุย ตอนเย็นจะได้เข้าไปหาได้จ้าเพื่อนๆตอนนี้ จะเข้างานแล้ว เขาเหมือนดูนะก็เหมือนต้มจืดนะคะแต่ว่าเขาเรียกต้มเลือดหมู ร้าน ถ้ามา รอสักครู่นะคะเพื่อนๆก็จะได้กิน หมูง่ายๆฝนก็จะตก เราก็มากินง่ายๆก่อน เผ็ดอีกนิดนึง เช้าๆนี่จริงๆแล้วไม่อยากกินเผ็ดหรอก เอาก่อนนะคะ อร่อย การปรุงใส่น้ำปลาหน่อยนึง ใส่น้ำ อันนี้ของเขาคือเคยกินประจ้ะ เป็นครีเอเตอร์ทุกอย่างต้องอยู่ในรู้สึกว่าจะเลยเถิดแล้ว น้ำหนักกำลังจะเลยเถิดแล้วจ้า นี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้วแต่ขอโทษขออภัยเพื่อนๆบางคนเพิ่นสิบ่เล่นเนาะ เพิ่นบ่เล่นเพิ่นเฮาเพิ่นก็ย้านเพิ่นรำคาญเฮาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมด ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดพี่น้องเนาะทุกอย่างเฮาเฮ็ดหยังทุกอย่างเฮาก็กินเฮาก็ทาย การปรุงใส่น้ำปลาหน่อยนึง ใส่น้ำ อันนี้ของเขาเคยกินประจ้ะ นี่ง่ายๆฝนตกขอกินต้มเลือดหมูแล้วกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ใครจะกินต้มเลือดหมูด้วยจ้า เป็นครีเอเตอร์ทุกอย่างต้องอยู่ใน มาค่ะข้าวเช้าวันนี้ กับข้าวถ้วยหนึ่ง มาทำการกินด้วยกันเลยจ้าแล้วกันนั่งคุย ตอนเย็นสิได้เขาไปหาได้จ้าเพื่อนๆตอนนี้ จะเข้างานแล้ว แล้วกันนั่งคุย ตอนเย็นสิได้เขาไปหาได้จ้าเพื่อนๆตอนนี้ จะเข้างานแล้ว แต่ขอโทษขออภัยเพื่อนๆบางคนเพิ่นสิบ่เล่นเนาะ เพิ่นบ่เล่นเพิ่นเฮาเพิ่นก็ย้านเพิ่นรำคาญเฮาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ต้มเลือดหมูจ้าต้มเลือดหมู แม่ค้าให้จ้าแม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนสวยกำลังทำให้นะคะต้มเลือดหมูจ้าต้มเลือดหมู แม่ค้าให้จ้าแม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนสวยกำลังทำให้นะคะ ใส่น้ำตาล เป็นคนชอบกินออกหวานออกเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะเนาะก่อนนะ ตาลนิดนึงพี่น้อง แลหน้าผอมเนาะ <laughs> กินเป็นตาผอมมาพี่น้องเบิ่งเนี่ย กินซ้ำนี่เพราะว่าพี่น้อง เพราะว่าน้ำหนัก ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวขอชิมให้พี่น้องนะ เป็นครีเอเตอร์ทุกอย่างต้องอยู่ในน้ำพันก็จะใส่ พริกด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวขอชิมให้พี่น้อง รอสักครู่นะคะเพื่อนๆก็จะได้กิน หมูง่ายๆฝนก็จะตก เราก็มากินง่ายๆก่อน เป็นครีเอเตอร์ทุกอย่างต้องอยู่ใน ใส่น้ำตาล เป็นคนชอบกินออกหวานออกเปรี้ยวหน่อยหนึ่งนะคะเนาะแต่ขอโทษขออภัยเพื่อนๆบางคนเพิ่นสิบ่เล่นเนาะ เพิ่นบ่เล่นเพิ่นเฮาเพิ่นก็ย่านเพิ่นรำคาญเฮาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า นี่ง่ายๆฝนตกขอกินต้มเลือดหมูแล้วกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ใครจะกินต้มเลือดหมูด้วยจ้า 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 เขาเหมือนดูนะก็เหมือนต้มจืดนะคะแต่ว่าเขาเรียกต้มเลือดหมู ร้าน ถ้ามาก่อนนะ ต่างนิดนึงพี่น้อง